สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update ครับสำหรับรายการ Update Gold ในวันนี้นะครับ 10 กันยายนในช่วงเวลาของตี 5นะครับ 27 นาทีนะครับท่าน ก็จะบอกว่าราคาทองคำนะครับ ยังแกว่งตัวนะครับตามกรอบที่ผมเคยให้ไว้นะครับ ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับก็คือเมื่อ 6 วันที่แล้ววันที่ 3 กันยายนนะครับก็คือเป็นรายการ Update Gold เป็นรายการแรกนะครับที่ออกเป็น EP แรกและอันนี้นะครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับเรามาติดตามราคาทองกันต่อนะครับคือทองคำนะครับหลังจากที่ปรับตัวลงนะครับต่ำกว่า 1,800 นะครับ 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์ลงมานะครับก็พบว่านะครับจุดต่ำสุดของรอบนี้นะครับมันจะลงมาอยู่ที่ 1,690 นะครับ 1,690 เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ผมจะบอกว่าราคาทองคำเนี่ยมันมีการ rebound นะครับตามกรอบที่ผมให้ไว้เลยนะครับสูงสุดเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนะครับปัจจุบัน ไม่เกิน 1730 นะครับ 1,730 ไม่เกินนี้นะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้มากนะครับที่จะเป็นการแกว่งตัวนะครับในกรอบของขาขึ้นเล็กๆในช่วงของขาลงนะครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ คือราคาทองคำเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกมากนะถ้าหากทุกท่านนะครับติดตามราคาพวกสินทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นบิตคอยน์นะครับ น้ำมันนะครับหรือต่างๆนะครับคือมันเริ่มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ ส่วนใหญ่อ่ะมันก็จะไม่ได้อยู่ขาลงแล้วมันจะกลายเป็นขาขึ้นนะครับอย่างเช่นหุ้นอเมริกาเป็นต้นก็ขึ้นมาหลายวันแล้วนะ ขึ้นมาจนน่าตกใจเลย รวมถึงน้ำมันก็มีการ rebound เล็กๆน้อยๆ อาจจะไปแตะประมาณ 90 เหรียญ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็คือ WTI ที่ผมเคยพูดไว้นะครับ แต่ทีนี้ตัวทองคำเนี่ยผมบอกว่า ตอนเนี้ยเราต้องเอาใจช่วยมันนิดนึงนะครับคือถ้าหากว่ามันปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับแนวต้านต่อไปเนี่ย ผมมองนะครับคืออย่างนี้ก่อนนะครับตอนเนี้ยราคานะครับ มันเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งมาชนแนวต้านนะครับที่บริเวณ 1730 นะครับอันนี้เราพูดถึงราคาทองคำนะครับ คือมาชนที่ 1730 เสร็จปุ๊บนะครับอันนี้ เป็นตามตัวลูกศรที่ผมชี้ขึ้นมานะครับ rebound ขึ้นมาในจุดนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเป็นได้มากที่ราคาทองคำนะครับจะมี จุดนะครับที่จะต้องทดสอบต่อไปนะครับ ผมมองว่าราคาทองคำอาจคือ ดูพูดมันก็เหมือนง่ายนะครับ แต่จริงๆมันยากมากนะครับ การที่ราคาทองคำมันจะขึ้นมาเพราะว่า ราคาสินทรัพย์อื่นมันขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับผมอาจจะมองว่าที่ 1740 เป็นจุดแรกนะครับ แล้วก็ 1750 เป็นจุดที่2 ก็คือเส้นดำ2เส้นที่ผมได้ ทำเพิ่มขึ้นมาจุดนี้นะครับ คือราคาทองคำเป็นอะไรที่ตอนนี้มันคาดการณ์ค่อนข้างง่าย เพราะว่ามันแกว่งตัวนะครับ ลงมานะครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปแล้ว ดังนั้นนะครับ อาจจะวางนะครับ จุดแนวต้านของราคาทองคำนะครับ ไว้ที่ 1,740 1,750 ในลำดับต่อไป แต่เบื้องต้นนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ทองคำยังเป็นแนวโน้มของขาลงอยู่นะครับ แนวโน้มขาลงนี้นะครับ จะมีจุดต่ำสุดที่ถ้าให้จำง่ายๆก็คือ 1,700 ถ้วนนะครับ 1,700 ถ้วน แต่ถ้าหากว่าหลุดลงมานะครับ ก็จะไม่เกิน 1,680 นะครับ ก็คือที่จุดนี้ นะครับ ผมทำเส้นหนาไว้นะครับ ก็คือเส้นหนาตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่า เป็นการ rebound และปรับตัวลงมาแรงนะครับ นี่ที่จุดนี้ ผมเปลี่ยนเป็นเส้นนี้ดีกว่า น่าจะเห็นชัดกว่านะครับ ก็คือ มันอยู่ในกรอบของการ rebound แค่นั้นเองนะครับในมุมมองของผมนะครับ ยังมองว่าเป็นช่วงของการ rebound แล้วเสาร์อาทิตย์นี้นะครับตัวตลาดราคาทองคำเนี่ยปิดไป อาจจะต้องรอในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับ ว่ากรอบที่กว้างๆนะครับ ลักษณะประมาณนี้ตั้งแต่ 1730 นะครับ จนถึง 1680 เนี่ยนะครับ มันจะแกว่ง ได้สูง และต่ำมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งทุกท่านลองดูจาก ตัว แท่งเทียนนะ ที่มันทำการแกว่งดู พอมันขึ้นทีมันขึ้นกระชากเลยนะครับ มันขึ้นกระชากเลย อันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำ นะสรุปย้ำอีกครั้งหนึ่งอยู่ในกรอบขาลงมี rebound ขึ้นเล็กๆนะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้ถ้าหากว่าทะลุขึ้นไปนะครับที่ 1740 หรือ 1750 ครับสำหรับวันนี้ครับราคาทองคำก็อาจจะติดตามเป็นประมาณเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ Update Gold นะครับ สวัสดีครับ